ครับผมเดี๋ยวจะมาตอบกลับนะพี่ชายท่านนี้นะครับว่า เอ่อต่อสายลำโพงแบบไหนนะผมก็เป็นสี่ดอกนะครับเป็นสิบแปดนิ้วสี่ดอกตัวนี้นะครับตู้ กำแพงของเรานะครับผมโอเคมาครับ นี่นะครับก็เป็นสี่ดอกนะครับก็ มาดูข้างหลังกันก่อนเนี่ยครับข้างหลังก็ จะมีเอ่อผมทำเป็น Speakon เนาะสองตัว สองตัวนะครับ ข้างหลังสองตัวแบบนี้นะครับ แยกนะครับเป็นซีกซ้ายกับซีกขวานะครับผมก็ จะเป็นสายเอ่อเบอร์อะไรนะสี่คอครับมาแต่แต่ตัว ตัว Speakon ข้างหลังครับผมจะต่อเป็น เป็นเป็นชุดของมันเลยนะครับก็คือต่อรวมกันเลยนะครับบวกหนึ่งลบหนึ่งครับแต่แต่มาแยกตรงตรงสายตรงนี้ครับมาแยก มาแยกเพื่ออะไรเพราะว่าดอกตัวนี้มันเป็นดอกโครงปั๊มครับดอกโครงปั๊มแล้วก็ตัวไอตัวล็อก ตัวล็อกสายมันนะครับมันต้องบัดกรีครับก็เลยผมผมก็เลยจะทำเป็นแบบนี้เอาครับเผื่อเวลาดอกไหนมีปัญหาผมจะได้เกะตรงนี้เลยมันจะได้ไม่ต้องไปบัดกรีที่ ไอ ตัวขั้วลำโพงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ต่อ แต่ที่เปิดให้ฟังนี้ก็คือต่อเล่นเป็นสองโอห์มนะครับ สองโอห์มครับผม ตอนนี้เล่นเป็นสองโอห์มนะครับ ใช้แอมป์ห้าร้อยวัตต์ตัวนี้ครับตัวเดียว ที่ได้ยินกันอยู่นะครับ ก็แยกเป็นเบสหนึ่งซับหนึ่งแล้วก็กลางแหลมหนึ่ง ดังเอาเรื่องอยู่ครับผมนี่ครับ ข้างหลังก็ต่อแค่สองเส้นแค่นั้นครับผม ก็แยกกันนะครับ คนละฝั่งกันครับผม เกียร์ผม